ที่ต้องตามจับกุมตัวเช่นกันนะครับก็คือโจรแสบครับที่บุกเข้าไปงัดกุฏิพระที่วัดป่าเรไรจังหวัดบุรีรัมย์เอาเงินสดไป หนึ่งแสนบาทนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งแกะรอยแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่ามีคนร้ายทั้งหมดกี่คนกันแน่ครับ พระสำราญพระลูกวัดวัดป่าเรไรที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์พาตำรวจไปดูจุดที่คนร้ายงัดเข้าทางประตูแล้วก็ไปขโมยเงินสดจำนวน หนึ่งแสนบาทที่เก็บไว้ที่ลิ้นชักภายในกุฏิ คนร้ายเอาเงินส่วนใหญ่ไปนะครับเหลือเพียงแค่แบงค์ยี่สิบที่มีประมาณ สองพัน บาททิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า ตรวจสอบบริเวณโดยรอบไม่พบการรื้อค้นครับทำให้คาดว่าคนร้ายน่าจะรู้จุดที่เก็บเงินดีจึงพุ่งเป้าไปที่ลิ้นชักโดยเฉพาะ พระสำราญบอกว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่เก็บมาประมาณ แปดเก้า ปีแล้วถอนออกมาจากธนาคารเพราะว่าจะเตรียมไว้เอาไปให้ลุงที่จังหวัดปราจีนบุรีเพื่อให้เอาไปซื้อวัว ถ้าเป็นไปได้อยากจะฝากถึงคนร้ายให้นำเงินก้อนนี้มาคืนและอยากฝากถึงญาติโยมทุกคนให้ระวังด้วยช่วงนี้โจรชุกแม้แต่พระยังถูกขโมยเงินเลย
อาตมาว่าจะเอาไว้ให้ลุงไงให้โยมโยมแกอยู่ประจีนแกมาไม่ได้ติดโควิด
อ๋อคือเตรียมไว้
เตรียมไว้นะ
จะสงสัยใครไหมครับ
ไม่นะโยมแบบอาตมาก็ไม่รู้ว่าสงสัยใครนะก็ไม่มีใครรู้ไงว่าอาตมา เก็บเงินไว้เยอะขนาดนี้ฝากไว้บอกญาติโยมก็ได้ ตามหมู่บ้านให้ระวังด้วยนะจ๊ะ
ขนาดของพระยังโดนขโมย
ของไปต้องขโมยเลย